สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีจิ๊กซอว์นะครับมาแนะนำนะครับเป็นจิ๊กซอว์ขนาด 12 โวลต์ครับของ MAKITA นะครับรุ่น JR103DZ นะครับ DZ ก็แน่นอนครับไม่มีแท่นชาร์จไม่มีแบตมาในตัวนะครับสำหรับลูกค้าที่มีแบต มีแท่นชาร์จอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะได้จิ๊กซอว์นะครับไปใช้งานเพิ่มเติมนะครับแกะกล่องออกมาแล้วนะครับก็มาดูตัวเครื่องครับ นี่ครับตัวเครื่องตัวแบตนี้ผมเอามาใส่เองนะครับไม่ได้แถมมาให้นะนี่ครับหน้าตาตัวเครื่องอย่างนี้ครับข้างหน้าจะเห็นว่ามีไฟนะครับ LED นะครับ แล้วก็การใส่ใบนะครับเป็นแบบ ง่ายๆนะครับนี่หมุนล็อกนะครับหมุนล็อก แล้วก็ ตัวสวิตช์นะครับมี2ตำแหน่งนะครับนี่ที่ผมชี้อยู่นะครับตำแหน่งนี้นะครับ อีกตัวนึงคือ ตำแหน่งที่2นะครับเป็นแบบกำนะครับก็ทำให้สะดวกทุกการใช้งานนะครับไม่ว่าจะท่านจะจับยังไงก็มีสวิตช์ถึง2ตำแหน่งนะครับให้เลือกที่จะใช้งานนะครับแล้วก็ตัวสเปคเครื่องนะครับใช้แบต12 โวลต์นะครับที่บอกไปแล้วก็รอบในการใช้งานนะครับอยู่ที่0จนถึง 3,300 รอบต่อนาทีตัวเครื่องรับประกัน1ปีนะครับราคาเครื่องนะครับ ราคาเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 3,000 นิดๆนะครับ 3,000 นิดๆแต่สำหรับลูกค้านะครับที่รับชมวิดีโอนี้แล้วก็ inbox เข้ามานะครับสอบถามเข้ามานะครับ ราคาส่วนลดนะครับทางแอดมินจะเป็นผู้ตอบให้นะครับว่าราคาลูกค้าจะได้ส่วนลดเท่าไหร่เบ็ดเสร็จแล้วจบที่ราคาที่เท่าไหร่นะครับ ในกล่องนะครับนอกจากตัวเครื่องนี้นะครับนอกจากตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีนี่ครับ เป็น ใบสำหรับใช้งานนะครับก็คือเป็นใบตัดเหล็กนะครับแล้วก็เป็นใบสำหรับตัดไม้นะครับอย่างละ1ใบนะครับอันนี้คือแถมมาให้นะครับบางคนเขาอยากได้แบบไปตัดพวกกิ่งไม้สดนะครับ ไม้สดกิ่งไม้ที่บ้านงานสวนอะไรพวกนี้ครับก็นี่ครับ สามารถซื้อไปใช้ได้ครับสำหรับตัดไม้กิ่งไม้สดโดยเฉพาะนะครับ ตัดไม้สดโดยเฉพาะและสเปคตัวเครื่องเนี่ยก็คือจะตัดได้นะครับไม่ว่าจะท่อเหล็กหรือท่อนไม้นะครับสเปคตัดได้สูงสุดอยู่ที่2นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ใบนะครับให้ดูนะครับลองใช้งานเบื้องต้นให้ดูนะครับนี่ครับเวลาใส่ใบนะครับ ก็ กดลงไปได้เลยครับ ก็ล็อกแล้วครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น safety นะครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยครับคือถ้าไม่กดตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้จะกดใช้งานไม่ได้นะอันนี้จะกดไม่ได้นะครับนี่ก็ต้องกดตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับตรงนี้แบบกำนะครับ นี่ แบบกำก็ไม่ต้องกลัวนะครับเฮ้ยเดี๋ยวไปกำแล้วไปโดนแล้วมันจะทำงานนะครับตรงนี้นะครับเราเห็นว่ามันมีเงี้ยงอยู่นะครับตรงนี้ถ้าไม่กดเข้ามาเนี่ยท่านก็จะกำเนี่ยสวิตช์ไม่ได้นะครับ ถ้ากดไม่กดตัวนี้เข้ามานะครับ จะกำสวิตช์ตัวนี้ไม่ได้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับ บอกว่าก็ผมมีเครื่องเจียแล้วนะครับ แล้วผมจะต้องมาซื้อเครื่องตัวนี้ทำไมนะครับ คือเครื่องเจียเนี่ยเวลาท่านเปลี่ยนไปใช้ใบตัดไม้นะครับ เวลาท่านใช้งานเนี่ยโอกาสที่มันก็เรียกว่ามันสะบัดนะครับ มันดีดนะครับ มันก็จะมีสูงนะครับ ก็จะก่อให้เกิดความเสี่ยง ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วเวลาท่านใช้ใบสำหรับตัดท่อนะครับ เครื่องเจียนะครับ เป็นใบไฟเบอร์เล็ก ๆ นะครับ เวลาไปตัดเนี่ยโอกาสที่ไปตัดท่อแล้วใบมันหนีบเนี่ยก็มีนะครับ หนีบแล้วใบแตกก็จะเกิดอันตรายอีกนะครับ ถ้าใช้เป็นตัวจิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับ ก็ทำให้ท่านเนี่ย มันจะค่อยๆตัดนะครับ ตัดแล้วการใช้งานก็คือมันจะไม่สะบัดด้วยนะครับ มันก็จะมีความปลอดภัยในการใช้งานมากขึ้น หากสนใจนะครับ ก็ถามเข้ามาทาง inbox page นะครับ ทางแอดมินเพจนะครับ จะเป็นผู้ตอบคำถามให้หลาย ๆ อย่างที่ลูกค้าอยากรู้นะครับ ในเรื่องของราคาแล้วก็ในเรื่องของการรับประกันนะครับ สวัสดีครับ